ทุกคนอยากให้ดูความข้าวผัดโคตรทะเลของร้านนี้ฮะโอ้โหใส่มาทั้งหมึกทั้งกุ้งทั้งกรรเชียงปูใหญ่ๆแบบนี้ทุกคน
ใช่คือเห็นจานแล้วไม่กล้าสั่งข้าวเปล่าเลยอะเธอกลัวกินไม่หมดใหญ่มากนี่แล้วอยากให้ดูอันนี้เป็นหมึกไข่ต้มมะนาวของเขานะเธอไข่ดูมาปริ้นๆแบบนี้เลยมาร้อน
ความหมึกไข่ใส่พริกขี้หนูสวนแบบนี้เนาะ
ๆและอยากให้ดูอันนี้คือมาแบบจานใหญ่มากเขาจะเป็นส้มตำปลากระพงนะทำมาเป็น feel ตำไทยเลยจานนี้ฉันขอเหมานะจ๊ะจะกินซีฟู้ดให้จุกเลย
เป็นทะเลเผานะคะจะมีเป็นหอยแมลงภู่นะมีกุ้งเนาะตัวใหญ่ๆแล้วก็เป็นหมึกเนาะแม่เนาะบอกก่อนนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านไปทะเลค่ะทุกคนจะบอกว่าที่นี่บรรยากาศดีมากเข้ามาด้านในนี่จะเป็น
ใช่
feel แบบ beach มีร่มเตียงบนทรายขาวๆด้านหลังร้านเขาก็จะมีเป็นสระว่ายน้ำสวยๆแบบนี้นั่งกินข้าวริมน้ำคือเหมาะมากพิกัดร้านเขาก็หาง่ายๆนะคะจะอยู่ที่บ่อวินเข้ามาจากแยกปากร่วมเลี้ยวซ้ายเข้าที่ซอยบึงบ่อวิน 98/1 ตรงเข้ามาก็จะอยู่ขวามือนี่หาง่าย
อันนี้เขาขอบีบมะนาวไปเลยนะเธอ
ๆบีบไปเลยแม่โหดูซีฟู้ดเขาดิน่ะ
อุ้ยดูซีฟู้ดเขาเห็นแล้วมันยั่วมาก
กรรเชียงอะแม่เอ้ย
เธอ
เป็นไง
ข้าวผัดเขาทำมาดี feel เหมือนแบบเด็กๆชอบเลย
ก็เขาแยกซีฟู้ดมาให้ด้านบนแบบนี้โอ้โหดูกรรเชียงกันนะ
ขอกรรเชียงเน้นๆเลย เธอปูหวานมาก
ไง อันนี้มี3อย่างนะมีหมึกมีกุ้งเนาะประมาณนี้นะกุ้งข้างหลังก็คือเป็นตัวๆแบบนี้เลยนะแม่
ค่ะ มีใครเป็นเหมือนเราบ้างเวลากินข้าวผัดก็คือติดพริกน้ำปลามันต้องเพิ่มความเผ็ดไปนิดนึง
<laughs> ใช่นี่
ดูหมึกเขาดูหมึกเขานี่
กับพริกน้ำปลายั่วๆแบบนี้ครับไปฮะ
ไป
โอ้โหเอาจริงนะอันเนี้ยกินได้ประมาณ3คนนะพี่ว่าอยู่3คน
เขาว่า3-4 คนอ่ะ
ชิวอะ3คนอยู่เลยอะ
<laughs> นี่ขอลองอันนี้หน่อยเป็นกั้งผัดพริกเกลือเพิ่งมาเสิร์ฟเลยแล้วเขาจะแบบโรยเป็นกระเทียมเจียวกับพริกมาแบบเนี้ยเธอ
ทอดมาแบบกรอบๆไงเป็นผัดพริกเกลือไงแม่เนาะ
ใช่ฟูๆเลย
นี่กั้งตัวใหญ่ๆเป็นกั้งแก้วด้วยนะแม่เนาะ
เธอ
<laughs> สะใจอะแบบเนี้ย
กั้งกรอบมากมันหอมกระเทียมเจียวกับพริกอะที่เขาใส่มา
เขาคั่วมาแห้งๆไงแบบเนี้ยแซ่บ
แล้วชอบความ create เขาอะน้ำพริกไข่ปูก็คือเสิร์ฟมาในกระดองปูแบบนี้เลย
น่ารักดีเนาะแม่เนาะ
น่ารักดีนี่ตักไปกับพริกลูกโดดอะเนาะ
มีพริกลูกโดดราดไปบนข้าวแม่
เธอมันมีความเผ็ดๆเปรี้ยวๆหอมมันปูอ่ะเนี่ยราดไปบนข้าวแบบนี้
โอ้โห นัวๆคลักๆนะแม่เนาะ
กินกับข้าวแบบนี้แหละจบแล้ว ขอลองส้มตำปลากระพงเขาหน่อยสิคือมาแบบตัวใหญ่มาก
ส้มตำไทยใส่เม็ดมะม่วงใส่กุ้งแห้งอะไรแบบเนี้ยปลาทอดมาแบ่บกรอบๆชิ้นใหญ่ๆนี่ดูๆ
ใช คือส้มตำเขามันจะมีความเปรี้ยวเผ็ดแบบตำไทยเลยเธอแล้วกุ้งแห้งคือตัวใหญ่จริง
แซ่บเนาะ มีถั่วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเอาจริงมันเผ็ดอยู่นะเธอกินคลุกกับเครื่องเขาไปอย่างเงี้ยเป็น feel แบบตำไทยหอมถั่วลิสงคั่วมาก
ฟิลลองเปิดประสบการณ์ครั้งแรกฮะ
ตอนนี้คือเครื่องติดแล้วหมึกนึ่งมะนาวมาจากไข่เน้นๆแบบนี้
ไปฮะ เป็นยังไง
เธอคือมันเผ็ดเปรี้ยวแบบสะใจเลยอะเธอกินกับหมึกไข่เด้งๆแบบนี้นะแซ่บ
ความพริกขี้หนูเข้าไปเนี่ย
หม้อหนึ่งเขาก็ไม่ได้ให้มาน้อยๆนะเธอนี่ความหมึกไข่แบบเต็มหม้อแบบนี้เลย
หอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆย่างมาเนาะแม่เนาะ
ใช่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดข้นๆแบบนี้
จ้วยกับน้ำจิ้มแบบนี้ โอ้
โอ้หอยฉ่ำมาก
โห ตัวเนื้อเต็มๆอ่ะเธอ
เธอแล้วตัวนึงก็คือไม่ได้มาเล็กๆนะ
เออวันนี้มาแล้วอย่างสุดท้ายอันนี้เป็นอะไรนะแม่
แกงคั่วกันเชียงปูยอดมะพร้าวอ่อนเธอแล้วเขาคัดกันเชียงมาแบบเน้นๆเลยก้อนขาวๆอวบๆแบบนี้
กันเชียงทางนั้นเลยพ่อจ๋าแม่จ๋านี่ข้างหน้านี่แม่กันเชียงเน้นๆแบบนี้ ไปฮะจวด ต้องกินตอนร้อนๆพวกนี้เนาะอร่อย
แล้วน้ำแกงคั่วเขาออกแบบเผ็ดๆเลยอ่ะ
โอ้ สีกันเชียงไม่ธรรมดานะอันนี้เป็นราคาอาหารบนโต๊ะผมนะฮะนี่มีบางอย่างผมสั่งกลับบ้านเพิ่มไปด้วยนะฮะใครอยากรู้ตัวไหนก็แคปเอานะทุกคน
ใครมาไม่ถูกเราใส่พิกัดไว้ให้นะร้านเขาเปิดตั้งแต่3 โมงถึงเที่ยงคืนเลยจะบอกว่าตอนเย็นอ่ะมีดนตรีสดฟังด้วยแต่เราคือเน้นกินอย่างเดียวเลย
<laughs> ไม่ค่อยฟังเพลงอะไรกับเขาเลย
<laughs>
เฮ้ยหมึกชิ้นเขาหนานะเนี่ยเนื้อทำเป็นเล่นไปนะ ดูดิดูดิเห็นไหม อย่างเงี้ยกัดไปกรุบๆเลย